โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ กับพบกับผมอีกแล้วนะ กับ ProjectGunpla นะครับ อ่ะ วันนี้นะ สั่งของจากจีนมานะครับ อ่ะ แล้วก็เพิ่งจะมาส่งวันนี้นะ ก็ตามที่ทุกคนรู้ไปนะครับ ก็ได้โพสต์บอกไปแล้วนะว่า เอ่อ เดี๋ยวจะมีของตัวอะไรมันมาส่งนะ อ่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ นี่ นะ ก็จะมาเป็นกล่องสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ นี่นะ ก็ขนส่งแม่งมาส่งไว้ แล้วแม่งวางไว้หน้าบ้านเว้ย แล้วมัน แล้วมันไม่ยอมโทรหาผมด้วย แม่งเปียกนะ เนี่ยเห็นไหม มันมีรอยน้ำอยู่เห็นไหม เออ ก็ไม่รู้ว่าข้างในมันจะเป็นยังไงบ้างนะเนี่ย เออ อ่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าตัวอะไรนะ เดี๋ยวขอแกะก่อนแป๊บนึงอ่ะ โอเคครับ นี่นะ แกะออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ กล่องดำๆนะ แบบนี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้ห่อบับเบิ้ลมานะ เออ มากล่องน้ำตาลล้วนเลยนะ แล้วก็ เอ่อ ใส่ไอ้นี่มาอีกทีนึงนะ อ่ะ เจ้าตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น ห้าห้าศูนย์สอง นะ ก็อย่างที่รู้ไปนะครับ เจ้าตัวนี้นะ ก็จะเป็น อาร์ จี Nu นะ เป็นเชลองนะครับ เออนะ ก็กล่องก็จะดำๆแบบนี้นะ มันไม่มีอะไรมากนะ ไอของเชลองเนี่ยนะครับ อืม ก็ เอ่อ อย่างที่รู้ไปนะ ไอครั้งที่แล้วอ่ะ เขาออก อาร์ จี ปู่ไปใช่ไหม เออ แล้วก็ เอ่อ มันเพิ่งจะมีมานะ เป็น อาร์ จี Nu นะครับ ก็คือเป็นตัวนี้นะ รหัส ห้าห้าศูนย์สอง เลยนะครับ อืม รู้สึกว่าไอ ไอตัวปู่อ่ะ มันจะเป็น ห้าห้าศูนย์หนึ่ง มั้งนะ เออ ก็ออกตามติดกันมาเลยนะครับ อืม แล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีสองราคานะ เออ อย่างแรกเลยเนี่ย เป็นตัวอย่างเดียวนะครับ แล้วก็อย่างที่สองเนี่ย มันจะมีฐานนะ เออ อันนี้ผมก็ลองสั่งแบบ แบบ แบบมีฐานมานะ แล้วก็ใช้ส่วนลดน่ะ เออ เหลือประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะ อืม ก็เลยลอง ลองกดดูมานะครับ อืม ก็ ร้านที่มันราคาถูกอ่ะมันอาจจะหมดเร็วสักนิดนึงนะเจ้าเจ้าตัวห้าห้าห้าศูนย์สองตัวนี้นะครับเออนะก็ร้านที่มันมีอ่ะส่วนมากอ่ะถ้าในแอปส้มนะมันก็จะเป็นราคาประมาณ เจ็ดร้อย แปดร้อยไปเลยนะหรือว่าเก้าร้อยไปเลยประมาณนี้นะครับก็ คอยดูจังหวะดีๆนะแล้วก็เก็บโค้ดส่วนลดเอาไว้นะครับแล้วก็ เอ่อพอมันมันมาร้านถูกๆมันมาเออก็รีบกดซะนะ อ่ะก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะลองมาแกะ กล่องเจ้าตัวนูตัวนี้ดูก่อนนะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับก็ตัวนี้มันก็ออกมาสักพักนึงนะแล้วก็ผมเพิ่งจะได้มานะครับอืม นะก็บางคนเนี่ยเขาอาจจะต่อกันไปเสร็จแล้วนะ อืมอ่ะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ต่อนะเราก็อยากจะดูข้างในนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้เพื่อประกอบการตัดสินใจซื้อได้นะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะทำรีวิวเจ้าตัวนี้นะแล้วเดี๋ยว เอ่อคอยดูกันว่ามันจะเป็นอะไรยังไงนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับนะเหมือนเดิมนะ หน้ากล่องเขาก็จะมีแค่รหัสอย่างเดียวนะครับอืม โอเคนี่ เปิดขึ้นมานะครับก็เจอฐานก่อนเลยนะนี่ ตัวนี้นะครับก็จะมีฐานมาให้ด้วยนะ อืม โอ้มีแผงหลุดมาด้วยนะ มีชิ้นหลุดมาด้วยนะครับข้างในเนี่ยก็จะมีอยู่หนึ่ง สอง สามนะ สี่ ห้าก็จะมีห้าถุงนะ แล้วก็จะเป็นสติกเกอร์สติกเกอร์ใสนะครับไม่มี decal น้ำนะ เหมือนกับปู่เลยนะ นี่ เป็นสติกเกอร์นะไม่ใช่ decal น้ำนะ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอืมตา ตาก็จะมีให้เลือกสามแบบเลยนะครับ เห็นไหม เออ นี่ สติกเกอร์ของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะ เวลาติดเนี่ยไอ้สติกเกอร์พวกเนี้ยมันก็จะมีรอยขาวๆอยู่เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเออเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะมันจะไม่เหมือน decal น้ำนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะในกล่องทั้งหมดนะครับแล้วก็ เอ่อมี คู่มือนะนี่ คู่มือของเขาก็จะเป็นสีแดงนะเหมือนกับอ่ะเออเหมือนกับปู่เลยมั้งอืม นะ ก็จะเป็นรูปเล่มเหมือนกันนะครับนี่ แผงทั้งหมดนะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะก็เหมือนเดิมนะไม่ได้บอกว่าใช้แผงอะไรบ้างอะไรบ้างนะ อืมเริ่มมาก็เริ่มมาขาเลยนะ ใช่ป่าวะเนี่ย เออ แปลกๆไว้เริ่มแปลกๆนะ อืม มาขาแล้วก็มากระโปรงเลยนะครับ นี่นะ อืม แล้วก็ค่อยมาหน้าอกนะ body นะ นี่ ส่วนมากก็น่าจะเป็นเนี่ยแหละ พวกชิ้นเล็กๆปะพายเนี่ยแหละนะครับ ที่มันจะเยอะหน่อยนึงนะ สำหรับ อาร์ จี นะครับ อืม แล้วก็จะมาแขนนะ นี่ พอจะมาแขนแล้วก็นี่นะ จะแนะนำอาวุธนะครับ อ่ะ แล้วก็ประกอบหัวไหล่นะ หัวไหล่แล้วก็มาเป็นหัวเลยนะครับ นี่ แล้วก็จะเป็นแบ็คแพ็คนะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็จะมาเป็นพวกอาวุธนะ อาวุธก็จะมีพวกเอ่อไรเฟิลนะ แล้วก็จะมีบาซูก้า มีโล่นะครับ แล้วก็จะมี beam นะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็ขาดไม่ได้เลยนะ ก็คือ funnel นะครับ นี่ funnel นะ จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า มันจะต่างกับไทเกอร์อยู่นะ เพราะว่าไทเกอร์มันมีชิ้นส่วนสำเร็จรูปใช่ไหมเออ อันนี้ก็จะขั้นตอนเยอะกว่าหน่อยนึงนะครับ นี่ ประมาณนี้นะ ไม่ได้มีเอฟเฟกต์ไอที่มันยิง มัน มัน มันยิง funnel นะ เออ ไม่มีเอฟเฟกต์แถมมาให้นะครับ จะมีเอฟเฟกต์แต่ แต่เอฟเฟกต์ดาบอย่างเดียวนะ อืม แล้วก็จะมีอันเล็กด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูอีกทีหนึ่งนะ อ่ะ ส่วนด้านหลังอันนี้นะครับ เขาก็จะบอก เอ่อ ติดสติกเกอร์นะ นี่ บอกหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปแกะดูแผงกันเลยดีกว่านะ อ่ะ เริ่มจากถุงแรกเลยนะครับ เป็นฐานนะ ถุงนี้นะครับ อืม อืม อย่างแรกนะ ที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ย ก็คือว่าจะเป็นฐานนะ ก็เลยมีคู่มือประกอบฐานแยกออกมาให้นะครับ นี่นะ ประมาณนี้นะ ก็จะพวกวางพวกเอาเนี่ยแหละ พวกแฟนแนว พวกอาวงอาวุธอะไรของของเขาเนี่ยแหละนะครับ เออ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็นี่ฐานนะครับ เป็นประมาณนี้นะ อ่า อันนี้ก็คือส่วนประกอบของฐานของเขานะ ที่เขาให้มานะ นี่ มันจะเป็นเซตแยกนะ ถ้า ถ้าใครซื้อที่มันเป็นตัวนูมาอย่างเดียวอ่ะ ก็คือจะไม่มีแผงนี้มาให้นะครับ นะ โอเคนะ เดี๋ยวไปดูแผงต่อไปกันอืม ถุงนี้นะครับ ก็จะเริ่มด้วยสีแดงนะ นี่ สีแดงก็ ก็เป็นสีแดงเลยนะครับ เออ เหมือนในกล้องอยู่นะ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นะ แล้วก็เป็นสีขาวนะ นี่ นี่ก็จะมีพวก เอ่อ ดีทงดีเทลอะไรต่างๆนะ จะเยอะกว่านะครับนี่ อันนี้คือกระโปรงด้านหน้าด้านหลังนะ อืม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวผิวของเขาเนี่ยก็จะเป็นเงาๆนะ เออ แล้วก็เรียบ ค่อนข้างที่จะเรียบเลยนะ เออ อ่ะ แล้วก็แผงต่อไปนะครับ นี่ แผงนี้จะเป็นพวก เอ่อ เอวนะ แล้วก็จะมีเป็นขา เป็นอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นช่วงเอวส่วน ส่วนตรงกลางละมั้ง เออ นะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นหัวไหม เออ ผมก็ไม่เคยต่อ อาร์ จี นูด้วยนะ มีด้วยเวย อาร์ จี ของ ของลุงอ่ะ <laughs> เออ แต่ แต่ไม่ได้ต่อนะ อันนี้น่า น่าจะเป็นแขนนะ นี่ แล้วก็อันนี้นะ ลายที่หัวก็มีอยู่นะครับ นี่ ประมาณนี้นะ ก็ยังลายทรงลายเส้นอะไรพวกนี้เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะ ก็ยังชัดอยู่เหมือนเดิมนะครับ เออ อ่ะ อันนี้ด้านหลังนะครับ นี่ อืม แล้วก็แผงต่อไปนะ ก็จะเป็นสีเทานะครับ ก็จะเป็นพวกโครงในต่างๆ อะไรต่างๆของเขานะ นี่ แล้วก็จะมี part มือมาด้วยนะครับ ก็จะเป็นเหนี่ยวไกแบมือนะครับ แล้วก็กำสนิทนะ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นมือถืออาวุธนะครับ ให้มาคู่หนึ่งนะ อ่า มือเหนี่ยวไกก็ให้มาข้างเดียวนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่ อ่า แล้วก็ถุงต่อไปนะ เชิญลองนี่มันมันมันทำทำถุงคล้ายของลุงอยู่นะเนี่ย เออ นะไอเจ้าอื่นนะมันมันไม่ได้ทำถุงแบบนี้เลยนะ ผมผมว่าแม่งคล้ายมากเลยนะไอถุงถุงมันเนี่ยที่มันใส่มาให้อ่ะ เออ อ่ะ แผงนี้ก็จะเป็นสีเหลืองนะครับก็จะเป็นเหลืองออกส้มๆนะ เออ มันจะมันจะออกส้มๆนิดนึงอ่ะนะครับ ถ้าในกล้องเนี่ยมันจะเหลืองเลยใช่ไหมเออมันจะเป็นเหลืองซีดๆหน่อยนึงนะครับแต่ว่า ของจริงอ่ะมันจะเป็นเหลืองออกไปทางส้มนะครับ อืม อันนี้ก็น่าจะเป็นพวกชิ้นส่วนของแฟนเนลนะครับนี่อันนี้นะ อ่ะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นพวกไอพงไอพ่นอะไรต่างๆนะ นี่ แล้วก็จะมีเขามาด้วยนะครับนี่ โอ้ตัวเขาก็ค่อนข้างที่จะบางหน่อยนึงนะ อืมก็ต้องระวังด้วยนะส่วนของเขานะครับ ค่อนข้างที่จะบางเลยนะเห็นไหม เออ อืมนี่ชิ้นหน้าอกนะครับ นี่ ประมาณนี้นะแล้วก็แผงนี้จะเป็นสีขาวนะครับก็จะเป็นพวก โล่ใช่ไหมแล้วก็จะมีไอ้ปืนไรเฟิลนะ แล้วก็จะเป็นบาซูก้านะครับนี่ อันนี้จะเป็น detail ในส่วนของโล่นะนี่ ก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ ผมว่าแม่งสวยกว่าไอตัว V Tiger อีกนะ V Tiger มัน มันออกเรียบๆนะเอออันนี้มัน มันยังมีแบบว่ามีทรงมีเส้นมีลายอะไรแบบแบบนี้นะ อืม ประมาณนี้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นข้อศอกมั้งเอออ่ะ นี่ มีคนมาให้ด้วยนะเห็นไหม เออเป็นยืนนะ อ่ะแล้วก็นี่ ส่วนของปากนะครับ นี่แล้วก็เอา แล้วก็หน้ากากส่วนหน้านะนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่านี่แล้วก็จะเป็นบีมนะ อันนี้น่าจะเป็นแบบที่ติดข้างหลังปะข้างหลังแบ็คแพ็คนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นที่เก็บที่ข้อศอกอะ่ะเออ อันนี้จะเป็น detail ของบาซูก้านะครับ นี่ บาซูก้าก็น่าก็น่าจะยืดหดได้ด้วยนะอืม อ่ะแล้วก็ detail ของปืนนะครับนี่ ประมาณนี้นะอ่า แล้วก็นี่ อือหือ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนของแฟนแนลนะ เออ มันติดกันเลยนะ เนี่ย นะครับ ตอนแรกคิดว่าคนละแผง เกือบงัดแล้วนะ เออ นี่ ประมาณนี้นะครับ นะ แล้วก็ถุงใหญ่ครับ นี่ อืม ในถุงใหญ่ก็จะมีนี่ สีเขียวแผงเล็กมาให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็น เอ่อ ตรงหน้านะ แล้วก็น่าจะเป็นด้าน ด้านบนหัวป่ะ อันนี้นะ เออ แล้วก็จะมีไอ้นี่ เอฟเฟกต์บีมนะครับ จะเป็นสีชมพูชมพูนะ ประมาณนี้ อันนี้น่าจะเป็นอันเล็กนะ แล้วก็อีกอันนึงเป็นอันใหญ่นะครับ อืม นี่ ในส่วนของขานะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลังมือนะ อ่า อันนี้จะเป็นกระโปรงข้างนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็จะเป็นไอพงไอพ่นอะไรทั้งหลายนะครับ นี่ ประมาณนี้นะ แล้วก็ แฟนแนลนะครับ นี่ แฟนแนล <coughs> ลายเลยอะไรของเขาก็ชัดอยู่นะ เห็นไหม อืม ไอตัวด้านข้างนี่ ก็น่าจะจะตัดได้อยู่นะ เห็นไหม ตรงนี้นะ อืม ก็จะเป็นทำนองนี้นะครับ นี่ แผงนี้นะ อ่ะ แล้วก็โครงในนะครับ นี่ โครงในทั้งหลายทั้งแหล่นะ ส่วนมากก็จะเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เพราะว่า อาร์ จี เนี่ยก็จะค่อน ค่อน ค่อนข้างที่จะละเอียดเลยนะ นี่ ประมาณนี้นะครับ อืม <coughs> ในส่วนของเกรดอ่ะ มัน มันก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงนะ แต่ก็ถือว่าเล็กอยู่นะ แล้วก็ น่าจะพอๆกับลุงเลยมั้งนะ รอยเกรดเนี่ยนะครับ เนี่ย ช่องที่มันจะต้อง เราจะต้องตัดอะนะ เห็นไหม เออ แล้วก็ ลืมบอกไปว่ามัน มันก็ไม่ได้ undergrade นะ แต่บางจุดก็ undergrade นะ อืม เนี่ยอย่าง Fresnel เนี่ยมัน undergrade ใช่ไหมเออ แล้วก็ เนี่ยไอ้ตรงขาอันตรงนี้เนี่ยมันจะไม่ undergrade นะ เห็นไหม นี่ แล้วก็ชิ้นตรงนี้เนี่ยจะเป็น undergrade ช่วงบนนะ ช่วงล่างนี่จะไม่ undergrade นะครับ ก็จะปนๆกันประมาณนี้แหละนะ เออ อ่ะอันนี้จะเป็นโครงขานะครับ แล้วก็ โครงตรงกระโปรงนะ นี่ แล้วก็ต้นขานะครับ นี่ เนี่ยพวกลายพวก detail อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเชิญลองมันมันทำค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ เออ เห็นไหม อืม อันนี้จะเป็นกระโปรงส่วนด้านหลังนะครับ นี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นโครงหัวไหล่แหละนะ เออ อันนี้ก็น่าจะเป็นหน้าอกไหมอันนี้ก็ด้านหลังนะครับ แล้วก็ช่วง เอ่อ กระโปรงนะ ที่เราจะต้องประกบกันอ่ะ เออ นี่ detail ของเขานะครับ อืม ประมาณนี้นะ นี่ด้านหลัง ไม่รู้ว่ามันจะใส่ยากเหมือน เหมือน เหมือนของปู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอ้ ถุงอ้าอยู่ด้วย ของปู่เนี่ยเวลาเรา เราใส่พวกเนี่ย ตัวโครงตรงนี้นะ เราจะต้องเกี่ยวใช่ไหม แล้วก็ต้องหมุนนะ แต่ว่ามันเรา เราจะต้องใส่จนสุดก่อนใช่ไหม มันถึงจะหมุนได้ ไม่งั้นมันจะติดนะ ก็ ไม่รู้ว่ามันจะต้องออกแรงเหมือน เหมือนปู่หรือเปล่า เดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีนึงนะ อ่ะ แผงสุดท้าย เอ้ยไม่ใช่ ถุงสุดท้ายนะ เออ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนของแฟนเนลนะครับ จะเป็นสีน้ำเงิน น้ำเงิน น้ำเงินเข้มนะ ออก ออกกลมเลยด้วยนะ นี่ ก็จะมีรอยขีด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 อยู่นะ ประมาณนี้นะครับ นี่แฟนเนลนะ อ่ะ นี่ แล้วก็เอฟเฟกต์ มีอันสั้นจิ๋วๆมาให้อันนึงนะ แล้วก็จะมีอันยาวมาให้อันนึงนะครับ จะแตกต่างจากเออไออันแรกที่ให้ดูไปนะ อันนั้นมันจะเป็นกลมๆใช่ไหม อันนี้มันก็จะออกเนี่ยแบบว่าเป็นแบนๆเหมือนดาบอ่ะ เออ เนี่ย อันนี้คืออันแรกนะ แล้วก็ความสูงนะ ก็สั้นกว่าติดนึงนะ ไออันเล็กอะนะครับ อ่ะ แล้วก็แผงต่อไปนี่ก็จะเป็นพวกโครงในอีกเหมือนกันนะ นี่นะครับ พวกชิ้นส่วนอะไรของอะไรของเขาเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะเล็กนะ อืม อันนี้ก็จะเป็นพวกหัวเข่านะ นี่ ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดขยับทั้งหมดเลยนะมั้งเนี่ย เออ ก็มีโชคมาด้วยนะ ไอ้ตรงนี้นี่ไม่รู้ว่าจะได้เหลาหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย เออ เนี่ยตรงเนี้ย เราจะต้องเอาชิ้นนี้ ชิ้นนี้ แล้วก็ชิ้นนี้ตรงกลางนะ เอามาประกบกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะต้องได้เหลาหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย เออ ดูแล้วรูมันพอๆกันเลยนะเนี่ย เออ เดี๋ยวลองไปดูกันอีกทีนึงว่าว่าจะได้ขัดหรือเปล่านะ เออ อ่ะ โอเค โครงในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะ แผงสุดท้ายนะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ เป็นสีกรมนั่นเองนะ นี่ ก็จะมีส่วนของปืนบาซูก้านะ นี่ แล้วก็ชิ้นนี้นะ อ๋อ มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วเนาะ เออ นี่ แล้วก็ชิ้นส่วนอะไรของเขาทั้งหลายนะครับ ส่วนเท้านะ นี่ แล้วก็แบ็คแพ็คนะครับ ตรงนี้นะ อืม อันนี้ก็น่าจะเป็นส่วนด้านบนของปืน beam rifle นะ นี่ ก็จะเป็นทำนองนี้นะครับ อ่า นี่ด้านหลังนะ อ่ะ ส่วนแผงทั้งหมดนะ ก็จะมีอยู่หนึ่งนะ สอง สาม นะครับ สี่ ห้า นะ หก เจ็ด แปด เก้า นะ สิบ สิบเอ็ด นะครับ สิบสอง สิบสาม นะ แล้วก็สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะ แผงหลักจะมีอยู่สิบหกแผงนะครับ แล้วก็ ส่วนแผงเสริมนะ ก็คือ ในตัวของฐานมันอะนะครับ ก็จะมีอยู่หนึ่งแผงนะ กับฐานมันอีกอันนึงนะครับ ก็ ถ้ารวมทั้งหมดเลยก็จะเป็นสิบเจ็ดแผงนั่นแหละนะ แต่ว่าถ้าหลักๆแล้วอ่ะก็จะมีอยู่สิบหกแผงนะครับนะ ก็เป็นประมาณนี้นะ เซตนี้ก็จะเป็นเซตแถมฐานด้วยนะครับ อ่า ความจริงมันก็ไม่ได้เหมือนแถมนะ <laughs> มัน มัน มันก็เหมือน เอ่อ ราคาซื้อฐานมา เออ แต่ราคามันก็ต่างกันอยู่นะ มันก็มีให้เลือกสองกฎ กฎสองราคาแหละ เออ ก็ เลือกเอานะ เลือก ลอง ลอง ลองเลือกดูเอานะครับ ถ้าใครจะติดสติกเกอร์ไอ้พวกนี้จริงๆจังๆอะผมแนะนำว่าเป็นดีคอน้ำดีกว่านะ เออ นะ อืม เดี๋ยวก็แอบเสียดายอยู่ มันไม่ให้ดีคอน้ำมาเหมือนของปู่อะ ปู่แม่งก็ให้สติกเกอร์มา เออ อ่ะ โอเคครับ คลิปวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะ เอามาแกะกล่องกันให้ดูก่อนนะครับ กับเจ้า ห้าห้าศูนย์สอง อาร์ จี นูเชิญลองนะครับ อ่ะ โอเคก็ ไปเลือกเอาได้นะเว้ย เออ มัน มันมีสองราคา ราคาแพงที่มาพร้อมกับฐานนะ กับอีกราคาหนึ่งก็คือว่าเป็นเอ เป็น standard เลยนะครับ ไม่มีฐานนะ ก็ไปเลือกเอานะ เดี๋ยวแปะลิงก์ ร้านสั่งไว้ให้นะ เดี๋ยวแปะร้านถูกกับร้านแพงไว้ให้นะครับ ก็เลือกเอานะ โอเค สำหรับคลิปวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปผมนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวเจ้า อาร์ จี นูตัวนี้กันนะครับ จาก Changlong นะ รหัส ห้าห้าศูนย์สอง นะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่นะ โอเค สวัสดีครับ